รีบผู้เขาตึงจม
หน้าหัวโลดนี่ก็เชิง
ยังไม่ทันเมื่อยตี้ยังไม่ทันระไดพ่อเบื่อ
ได้
ยัง
เกิง ยังเฮิงบ่ได้สิเละ
เมื่อยขึ้นพูดแล้วก็มาตามข้าวเมาได้บัดนี้ ใส่กระตาก่อนเนาะ พอดีงามเนาะ
จะลืมติ๊บเขาลืมไปตามติ๊บดอยเมื่อจ้าสลุน้องมอน
มามาทุกคน กินข้าวเมาอ่อนๆน้ำกันแซ่บๆ สบายดีแหละสวัสดีต้นเสาๆพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้มาดอนคังนะมื้อนี้อยู่ดอนคัง ฝนตกลิ้นเลยบ่ได้ไปทางใด แล้วก็ชวนกันเฮ็ดข้าวเหมากับพี่นาง เด้ พี่นางเกี่ยวอยู่ เฮ็ดข้าวเหมาว่างแล้วก็จักหน่อยเบิดหน้านี้แล้วก็บ่ได้กินได้บัดนี้กันบ่ปีใหม่พู้
สุกนะ
เพราะว่าเขามันเริ่มสุกเบิดแหละ นี่ เกี่ยวเอาอยู่ มีแต่ไห้นี่พอดีเนาะ
ฮาดีครับผมฮาดีครับ
พอดีเบิดนี่ มองนี้คือเรื่องนี่เนาะเอาได้บ่ซ้ำนี่
ได้ไหม มันบ่แซ่บมันบ่หวานบัดนี้นะกิน
เรื่องเลยเนาะ เขายังเลยตัวนี้
เขาอีหยังมันตกไปจัง ที่จริงเขาจะนอนหัวแซ่บ
นี่ดิ เกี่ยวเอาไปรีดเนาะ บ่สิเฮ็ดสิหลายๆเติบ จะได้เบิดหนานี่แล้วบ่ได้กินได้บัดนี้คันบ่ปีหน้าพู้
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบัดนี้ ก็เลยพากันเฮ็ด เพราะว่ามื้อนี้มันครึ้มมื้อนี้ฝนก็ลงเม็ดอยู่ยังหยิบๆๆๆอยู่
แต่เขาก็เกี่ยวบ่ได้
เจ้าใน ได้เกี่ยวข้าวแล้วก็บ่มีเวลาเฮ็ด มื้อนี้ก็เทินว่าบ่ได้เกี่ยวข้าวเลยพี่นางก็ชวนมาเฮ็ดข้าวเหมามื้อนี้
อ่อนๆนี่ก็ยังมักก็มักกินอ่อนๆนี่
ข้อยก็มักแต่มันอ่อนๆแต่มันแก่บ่เอา
ก็มัก ผมมันมักได้หัวหุ่น เออจักหน่อยก็สิให้เออจะมาแล้ว
เลือกเอา ห่วงแดงๆบ่เอาเลือกเอาแต่ห่วงเขียวๆ เฮ็ดเป็นหาบโลด
เดียวเลยแหละหัวเดียวสุดท้าย
เทื่อเดียวดิ งวดเดียวนี่ได้งวดหน้าก็บ่มีแล้ว ต้องมาเฮ็ดอยู่ด้านข้างนะเพราะว่าอยู่ด้านข้างมันมีแนวขัวใหญ่ๆขัวสบาย
เครื่องมือมันพอ
แล้วก็มีครบ
เครื่องมือพอ
หม้อเครื่องมือครบว่าซั่นซะ อยู่บ้านเฮามันบ่มีมันบ่ครบ ครบหม้อก็บ่มีบ่มีแนวตำก็เลยต้องได้มาเฮ็ดอยู่พี่เฮ็ดข้าวเหมาบ่ได้ก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้มาผู้เดียวเด้มากับบ่าวสบาย ลากบ่าวสบายมานำ เอาเพิ่นมาตำข้าวเหมาซอยกัน แล้วก็มาเอาลูกชายเลยลูกชายเพิ่นมานอนอยู่ด้านข้าง มากับเอื้อยกับอ้าย
ไปบอกลูกว่าเฮาบ่หม้อออกมาเอาเฮาบ่หม้อก็บอกออกเอาเสือมาให้เอาส่งมาให้หึ หึบ่มาบ่หม้อออมบ่หม้อ
เอาไปมัดนะบัดนี้ ย้ายมาเกี่ยวให้ใหม่เลือกเอาจกเอา ตะกะแตน เพราะว่ามันมีตัวเหลืองนำแน่เลย เลือกเอาตัวพอดีจะไม่ได้มันเหลืองกับบ่เกี่ยวเอา พอแล้วนะได้ไล่เติบนี่ในสะออมกับโจมหนึ่งพุ่นพี่นางเกี่ยวในรถเข็นน้ำแน่ เอาไปใส่ พี่ดิเลาะจกเกี่ยว จกเอาอยู่บอนนั้นแน่ นี่ดิเอาใส่รถเข็นมัน ได้ไล่เติบเลยนี่
จะไปสิตาม
แต่ค่อยสิตำบัดนี้
ยังบ่ทันจัก
ตำบ่ไหว นี่แหละสาเหตุที่เอาบ่สบายมานำ เดี๋ยวเราเกี่ยวออกก่อน
จำเลยนะ
เด้ โอ้ เป็นทางปลายพุ่นเลย เอาไปดีเลยบ่
เอาไปรีดเลย
แบบนี้เขาก็ อันนั้นแหละ
ไปเบิ่งวิธีรีด เอาไป
โอ้เกี่ยวได้ลูก ทางนี้ขัวเลย
บ่แล้ว
เขากำลังจะไปรีด ขัวเลยว่าบ่ได้หนึ่งบ่ เรียกแล้วบ่หาเรียกจักเบือกนะ
หากะแล้วเบื้องนึง
ของไผเขาไม่อู้ต่ำแล้วบ่ฮะ
เขามากินเนี่ยนะเขามากินแบบที่แม่ออก
โธ่อีหยังเจ้าสมากระดักกระเดาะแต่ไม่อู้จะพัดเลย
น้อยเดียวนึง
จะเฮ็ดบ่ซ้ำนี่บ่
พี่นางใจแล้วมันหนุกเพิ่นเฮ็ดแนวนั้นเลย
ว่าสิเฮ็ดซอย
เรียบ
มัด
อู้จะมาเคี้ยวคักแท้
มันก็มัดไว้ว่าเอ็นตี
เฮ็ดจังไดเลย
มันอยากติดจักหน่อย
นี่ไม่อู้พัดเลย
บ่พี่นาง
ผู้ยังขัวผู้ตำแล้วก็มีผู้กำลังสิรีดไปขัวก็มี
มัดติดมัด
ผู้ที่งะมันนี่ไม่อู้ แล้วเขายังสิมาเคี้ยวอีหลีหรอแท้เนี่ย
นะเขาคือกันเลย
บ่ เคี้ยวอีหลี
เคี้ยว
อ่อนๆพอดีนะทุกคนนี่เพื่อตำนี่
แต่บ่อยากแซ่บมันเคี้ยวเคี้ยวมัน เขา
นี่เฮาบอนเฮาสิรีด
นี่เด้จ้ะนี่เฮ็ดแนวใดนี่จะไม่รู้นี่
บ่
เหยียบจักรีแล้วนะนี่
คิดเลยบ่เลยเนี่ย
เออไม่อู้ดึงขึ้น
มาเก่งมาออก
มาขอจับ
มันมึง ผมน้องมันเป็นแป้ง จับมันหลบเบิ้ง
เฮ็ดเงี้ยเลยเป็นหยัง เหยียบสองคนคือบ่ใส่น้ำกันใช่ไหมคือบ่ใส่น้ำกันใช่ไหมเหยียบสิจูนะ เหยียบของไม่รู้ใส่ครับ คนมานอนๆเป็นแนวนี้ เพื่อสิออกว่าเป็นขาวเมาในย่างเติมนะ เพื่อสิได้กิน กินแล้วก็ยังบ่แล้วยังไปข้าวน้ำอีก
ลำบากเด้
มารีดใส่กันจังแล้วไว้
ว่ามันซอยเอาเด้ จับแม่คนที่
เดี๋ยวจักบ่ นี่เขาเอาแบบดังเดิม อันนี้จักรีดเขาสมัยข้าวตะกี้ จักศูนย์บ่ ยัง เดือดศูนย์แต่ข้าวตะกี้ได้จัง แต่ข้าวตะกี้อีหลีร้อนก็แม่นเอาฟาดเอาบ่มีจัก รีดแล้วแล้วนะนี่
มีแต่สิเศร้าเหอะแล้ว
เศร้าเถอะมันออก แล้วก็เอาใส่กระถางมัน อย่าไปกระถางสีไปแล้วนี่
โอ้งานทางที่ใหญ่หัว
ทางสีใหญ่ไปแล้วนี่
เจ้าก็บุญจักบ่อน
ที่นางสาวเหอะมันออกอยู่สาวขี้ยุ ไปใส่ล่ะ
เขาไปโดดน้ำตบ
ว้ายไปโดดน้ำ เกิบเจ้านี่ก็คักเนาะลูกใส่คนละขาง
ตั้มตั้มตั้ม
สวัสดีครับเหรอบ่
มันฟ้าพอฟ้าแม่ได้เลย
<laughs> มันปลาอะไรจะแต่พี่กายเนี่ยพู มันนี่มันการรีดแล้วแล้วก็มาซาออกมันนี่ดิทางซาออก ซาเขารีบออก เขารีบผู้เขาตึงจม
บ่หรือว่าเขาตึง
เขาตึงผู้เขารีบจมบ่ <laughs> กับอะไรไปได้เนาะเขารีบ
ข่อยว่าอยากลาแล้วค่ะ
ลายบ่
ลา
เสือหนึ่งคือเก่านะ หนึ่งก่อนหนึ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าซ้ำมันสุกแล้วก็ ปรุงลงบัดนี้ เทไว้เอาไปขัวต่อ ไปเอาไปขัวกับบ่เฮิงบ่ได้ก็แป๊บเดียว หนึ่งแบบนี้มันสิสุกทุกบิดทุกอันนะคันเอาไปขัวเลยมันสิมีตัวสุกตัวบ่สุก หวดใหญ่หรือบ่เอาสองหวดบ่
สาม เออค่ะ
สามหวด
สองเดี๋ยว
ตัวสามผมบอก ได้
ขาย
สามเบื้อง
ขอไปตำกับต้องคกกับมีดแล้วก็ร่วมกันกับคกนึง
อ่ะอ่ะ
ได้ไล่เตือมาหน่อยจ้ะก็ได้
นี่เลย พอแกงอยู่แล้วเนาะเออพอแกง
เออพอแกงพอแกง
ดีเลยเก่ง โอ้ยกินยังดี อร่อยไหม อร่อยไหมครับ
พอดี
อร่อยไหมครับ
สิแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบด เห็ดบดจะออกมานำเอามาแกงใส่หน่อไม้เด้สุกเลยนะนี่หวดหนึ่งอยู่เด้เป็นได้ส่วนถวน
ตัวหัวที่สอง
หนึ่งต่ออีกหวดสอง
ตามหัวนะ
สามหวด หนึ่งแล้วเธอเดียวจังสิไปขัวเธอเดียวเลยนะหนึ่งให้มันแล้วเบิดสามหัวเลยจะไปขัวเธอเดียว
เมมันถ่าย
โอ้ยมามีต้นอ้วนหมุกหมุกมีตัวงามๆเท่านั้น โอ้ จะหมับอยู่สีน้ำตาลแล้วเขาอยากได้สีน้ำตาลได้สีน้ำตาลมันงาม
แม่มาเห็น
เบอร์มาเชื่อแม่
งามเมื่อกี้หน้าตามันน่ะหน้าตา
ประกันหลินมาพลตูงามไอรีพู
มันเลยดิ น้ามันน่ะมาแต่ไหน
เป็นตาหักกันนะ ตัวนี้นะผากเวะตัวนี้ ตัวนั้นตัวแดงโอ้ยท้องมันเอ้ามันสิดมปากแกท้องเลย พูดตัวนี้ก็ได้พูด มาเรียบปาก เบิ่งเด็กน้อยพากันเตะบอลแข่งฝน เอ้า แต่บ่มีผู้ใดลัดโกน เอ้า เบิดมือยังบ่ทันละเช้าแต่เช้าๆพู้น หนึ่งซุกเบิดแล้วนะบัดนี้ก็สิพากันมาขัวอยู่บอนโคกหม้องพุ่นแหละมาขัวอยู่เสียงแม่อูพุ่นแหละ นี่เด้ สิล้างหัวแต่ว่าไม่เท่าน้องแล้วมาขัวทาแหละ เท่านั้นแหละวะ
เออ ดูอ่ะ
หน่อยก็ได้อีดอก
ยังไงก็ได้บ่
อันนั้นหนึ่งมันนี่
แป๊บเดียวหรอกเพราะว่าเขาหนึ่งซุกแล้ว
ของ
ไหนโอ้เขาไม่อู้แล้วเห็ดแล้วแหละแล้วพัดแล้วแหละ เออยังเป็นขี้แมวจังหน่อยเนาะ เบิ่งสิซีมหน่อยเด้อ
ใครเลยเห็ดก่อยปลา ใครละก่อยปลา
อืม
ที่ตามหาคนเกาะยังอยากกิน
กินของหมู ก็แซ่บอยู่กินกินกิน ไหวกินแล้วล่ะ
ยังกินยังเลย
นี่บางอย่างหน่อไม้ จะมันอ่อนแต่ อีหยังไอ้เจ้า จะบอกว่าเห็ดงะเลยแต่
อีลาความมันมาลุกมารวยได้หันเอามาดาดใหม่ได้นะหันตะกี้มันอยากติดเอามาดาดน้อยหนึ่ง
เขียวงะเหรอ นานไหมบ่ งะไม่ดีอ่อนใส่หม้อไอ้เขียวอมชุ่ม ระเบิดหนึ่งสอบกำลังเอากระดูกมา พี่นางเทใส่กระสอบค่ะ เทใส่กระดูกนะมัน ให้มันเย็นไว้เทใส่กระดูก จังก็ไปตำ สะ ขัวต่ออีกเบื้องหนึง ข่อยคือกันแหละ
เขาเราสิบ่ได้เกี่ยวของแฮง
เจ้าไหนก็ได้นะแป๊บเดียวนะ เพิ่งภาษานาทีเอาคนเนาะ
เออเกี่ยวได้
ก็ได้ ประมาณ20 นาที
ให้มันเสีย
หน้าหัวโลดมันก็สิเฮิง ใส่สิได้แล้วแหละอีกจักหน่อยอีกบ่เฮิง พอแล้วตัวนี้สุกแล้วเฮ้
แก่ปวดตรงจะนอน
แกก็บ่เป็นหยังดอกมันอ่อน
ซ้ำกัน
เขาอ่ะสิแกขัวแกไปได้ก็อ่อนบ่ได้ลง
บ่
อันนี้มันบ่ลงดอกแม่กำลังแหละ
โอ้แล้วของเรานี่
เนาะใครเลยจำเลยอะค่ะ
เขียวงามอีหลีนั่นนี่เบิ่งนี่โห
ตำโลดก็ได้นะเอ้ยแก
แล้วเลยเนาะเอาซีบอีกคำเด้อเสยเด้อ
โอ้ยเอากำ
ให้เบิ่ง
โอ
เอาแม่นาง
นี่ก็
้ยสีงามขนาดสม
ซีบอีกก็ซีบแต่ของเพิ่นนั่นนี่
กำเอาแม่นางกำเอาแม่
สองเจ้าล่ะ
เอากำเอาใส่มือมึงหั่นเอาป้าให้บักในน้อยอันนี้
ครับครับ
เขาใส่น้ำตาลจะไปยัง
ครับ มันหวาน
ก็มาเคี้ยวเนี่ย
เอากำให้บักในน้อยอันนั้นยังวะ
ฮะ เรื่องงามขนาดนี้ก็สิไปตามถานะมื้อนี้ ขัวแล้วเลยสองเบื้องนี่นางยังขัวอีกเบื้องที่สาม
เดี๋ยวมันทำ
ไปเบื้องที่สามอย่ามันคำจะไปตามถาบัดนี้ นี่เดี๋ยวเราเอาใส่โคกเลยจะไปตำนะบัดนี้
ละ มาเยี่ยมเคยอ่ะ
ตำถาบ่สบายบ่สบายบ่ทันมาเพิ่นเผาลูกชายเพิ่นนอน
เราไงก็ไม่เลยมาช่วยกันไง
มาบังดูสิบังกูอยากมันหาวนี่นะท้องสิหาว ตอนนี้มันเย็นแล้ว
โอ้ติดกระสากติดกระสาก
เป็นขี้เมียบ่จักมีอุจี บ่จะ
เบิ่งบ่หาเป็นอยู่บ่ บ่เป็นติ
เมื่อยเลยเนาะชาวโพโพดิ
เติมพอแล้ว
มาแม่มาลอกเบิ่ง
กำลัง3 บาทเมื่อยแล้ว
ของเด้อหมูเหยียบเด้
อีหยังสมมาว่า เป็นแห้งเถียน่ะ
โป่งเดียวนี่
กลัวแน่เบิ่งกลัวอย่ามันแข็ง
มันยังฮ้อนบ่
รอนี่นี่พี่นั่งคนแล้วจะขึ้นมาไหมพี่นั่ง
ห่วย รอลี่ลี่โล
เริ่มตำนะตำสุดนั้นมันเป็นขี้แมวตำใหม่อีก
นี่สุดเนาะ
นี่นาทีคนจะมา
เมื่อยขึ้นพูดแล้วก็มาตำข้าวเมาได้บัดนี้
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายตลอดนะเรา
ออกกำลังกายลายจนจอยเลยนะ
เบิ่งขึ้นผู้กับพ่อแห้งแล้วพวกออกกำลังกาย
เบิ่งแต่ละที่วะ
<laughs>
เราพันครับ
เรียนคิวกันนี่มื้อนี้จักสิว่าจักคิวแล้วมาตำข้าวเหมาบ่อนนี่ค่ะยังขาอีก
จนจ่อยเลย
จนมันจ่อยเนาะบ่ต้องจิบบ่จักหน่อยเลยแหละมื้อนี้ค่ะ
แต่เป็นว่ามีถ้าสิ่งมีชีวิตมันกัดจะตายแล้ว
<laughs> ใช้งานมันเบิดมือบ่
มันเมื่อย
อันนี้มันว่าบ่เป็นซื่อๆเนาะ
มันบอกบ่เป็นถ้าสิ่งมีชีวิตมันกัดจะตายแล้ว
ยังเฮิงบ่ได้สิแล้ว
ยังมึงไปแล้ว
ยังเฮิงบ่ได้สิแล้ว
ยังบ่ทันเมื่อยติยังบ่ทันได้พ่อเบื่อ
ได้
ยัง
เกิง
เฮิงคืนผู้เมื่อยกว่านี้
ปัญญาอ่อนว่ะ มาอะไรก็ปัญญาอ่อนนำกัน
ฮะเด้ มีผู้ตามซอยแหละลูกเจ้า ไปอีกเลย
ปัญญาอ่อน
เป็นแห้งโพดพยายามจะทะลุ
โอ้ยสิแพงแห้งไว้ตั้มตัวนั้น
เฮ็ดแล้วหรือเว้ย เฮ็ดแล้วหรือเทื่อนึงยังมาเฮ็ดอีกไปเกี่ยวมาลีดมาเฮ็ดใหม่อีกแล้วนี่ผู้ จะแม่นเราดูเฮ็ดข้าวเหมาได้มื้อนี้
อากุ้ย
บ่มีเวียกมันคึบเขาไปเกี่ยวเฮ็ดข้าวเหมาเนาะ
เฮ้ย
เฮ็ดใหม่อีกนี่
ว่าอยากกิน กูแห้งว่าแล้วนี่
ขอโทษ นักโพด โพดนางเว้าทางข้างอาย
โอ้ยมันขี้แมวบ่แซ่บ
เจ้าใส่เบื้องเจ้าเบิดแล้วบัดนี้
องยา
เป็นจะได้เฮ้ย ม่วนบ่
มวนอยู่ดอก
ม่วนอยู่บ่
ดีก็
อย่างน้อยก็บ่เมื่อยเท่าขึ้นภูดอกเนาะ ตำข้าวเหมาซ้ำนี่ จิบจิบ
มันบ่ได้ผิดหวังแล้วตำแล้วก็ได้กินโลด
แม่นแท้แล้ว
ขึ้นผู้นี่เมื่อยยังก็พอแทบยังบ่ฮู้ว่าสิได้กินหรือบ่
ยามได้กูสิพอจักเทื่อวันนี้
บางเทื่อบ่ได้หยังก็บ่มีคนเดียวสิกินซ้ำจำแจ่ว
เล่มร้านเองอยากได้เมื่อแห้งกูสิป่าให้ทราบ
ทำแล้ว สิพัดได้บัดนี้ ใส่กระตาก่อนเนาะ พอดีงามเนาะ
สิพัดกระตาเด้อว่าสิไปเคยเห็น
พอดี งามแห้งบอกเลย
แล้วพัดใส่กระด้งให้แล้วบ่เหียดอก
ต้องเหี่ยตรงจัก
เหียกระแกบมัน
งามแห้งหัวเนี่ยมา
งามอีหลีปั่นก็ได้บัดนี้
งามมาดี
เปลี่ยนคิวกันได้ เอากับอาตำแล้วนอนพักผ่อน คิวร้านบัดนี้สองคน พัดข้าวเมาบ่เป็นไหน พัดกับผู้ที่เหียเบิดผู้ใดคนสิพัดให้
พี่ป้ามาทางงาน อย่าเพิ่งมาตั้งนี้ได้จะต้องเข้าสม
โอ้ตามได้เนาะ กดพัดให้
พัดข้าวเม่าก็บ่เป็น
พัดบ่เป็นไหน พัด
งะเด้อ
บ่สิว่าพัดบ่เป็นกับบ่แม่นพัดเป็นอยู่แต่ว่ามันออกครึ่งหนึ่งเอิ้นว่าเป็นบ่ได้ว่าบ่เป็นแนวนี้
นั่นบ่เป็น
เอิ้นบ่เป็นเนาะแนวนี้ค่ะ จะเคยตามเขาบ่ผสมตะกี้จะจังพัดเป็น
อากู เคยเห็นแหละ
โอ้จะบอก บ่คืนวะ แน่บ่ได้พยายามนะบ่คืนเด้อ ใกล้แล้วแหละอีกบาทหนึง บาทนี้ได้เลย เพิ่งบ่ รอบนี้ รอบชิงชนะเลิศ
รอบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศได้บ่
แล้วรอบนี้ <laughs> พันรอบนี้คือได้กิน
รอบชิงชนะเลิศ
ไปเป็นพีจ้ะ
เดี๋ยวมันหลายแบ่งออกให้ผสมล่ะ
มา
สิแบ่งออกเห็นยัง
เอาป้องลง
มันพักยากปองลงปองลงอย่ามันความ
ไม่ต้องฮูบดอกจัดการเอง ฮูบเห็ดเนี่ย
แต่ละน้อยมันจังร้อนเด้
เด็กขี้ผู้ดังอยู่นี่
หายแม่หอกแม่ ไปชนเขาพอมันชนเขาให้แล้วมันรุดอีกบ่
เฮ้ยบักเจ กับมีปีอยู่
นี่เขาเห็ดบ่เป็นตอนห่อนนี่เขาเห็ดบ่เป็น
ตอนห่อ ตอนใส่บ่แม่นตอนห่อ
ตอนใส่วะ เออยังบ่ถือย่องนะตัวนี้มันเป็นแมวแมวจักหน่อยแมวเมียวจักหน่อยแต่ว่าพอดีงาม ขะเมาหนึ่งนี่สิบ่เกี่ยวทอขะเมาขัวเลยเฮาหนึ่งก่อนจังว่าขี้แกไม่ใช่
มีบ่ขี้แกบ อยู่นี่แหละ
บ่
มีบ่
มีแต่ข้าวกากบ่มีขี้แกบ
นี่
ว้าย
อ้าว
เกือบ
เกือบความเบิด หมดคนมาทาเอาก็ถือถ้วยอยู่ เฮ้อ
เอา
เด้ทุบเอาทุบใส่ถ้วย
มา
แล้วแล้ว
อู้ตายดีใจ
บ่ฮุบกี่แมวให้เขาติ
นี่แหละมันจะอ่อน
โอ้ยกี่แมว
กินไปเลย
ไปกินกับเบื่อย
กินเลยหมอ อู้ตายขี้ลายแต่
ใส่ขี้เมเอาขี้หมู
เด้
เบิ่งมีบ่ขี้กา
ฮุบเบิ่ง
ขี้แกบ
บ่มี
บ่มีก็กินได้ พูนบารมี เลือกกูใส่กระซ้อหาดิ
อ้าว บารมีเจ้าก็พ่อเจ้าเนาะ อ้าว
เอาไหม
แข่งเจ้าได้ผสม
เอานั่นใช่ มันพาดบ่ออกดอกกระดูก
บอกว่ามันเป็นเนี่ยนะ
อืม
นี่กำลังแล้วแล้วเลยเบื้องหนึ่งยังพัดอีกนี่ ชิมก็ได้ แล้วปุ๊บชิมปรับเลยได้
ไฟไปจัดการมือกับสีแมง
พี่มันมี
เนี่ยมันแสบนั่นสีแมง
เฮ้ยมันหวาน โอ้ยเป็นปาก พี่บง
ร้อนบ่ เบิ่งขี้แกไปนะคันบ่มี
คือแกบยังอยู่
ยังบ่
จักหน่อยอีกจักหน่อย เพิ่นพัดให้ เรียงคิวกันเลยเด้อ เจ้าก็ร้านชายเจ้าคอยก็ร้านสาวคิวจนนี่พวกเจ้าแล้วเลย
จะไปบ่
ก็เมาเต็มปากว่าบ่จะชัดก็เลย กินแล้วจะมันแล้ว
กากเนาะ เห็นเขาเมาไม่ว่าจะได้กินง่ายๆจนทำจนเมิดยังไม่ทันได้กินอยู่
แล้วเราก็กินแล้ว ยังไม่ทันแล้วกินเบิดมือ นี่ปอดกันสเต็ปใหม่ บ้าเขาดังนะ เขาดังนะเสียอยู่บ้านในมือปอดเนี่ยนี่
ไม่ก็แล้วว่าจะเอาเขาก้นปากได้จะว่าเขาก้นดัง
ซ้ำตัวนี้แล้วเบิดบ่
ของข่อยนี่แหละ
ผู้ที่เครื่องกระตา
แม่งบ่คือร้ายแต่ว่า
ตำแล้ว
ใครสิจากนี่
งามขนาดนั้น เหมาะอีกบาทหนึ่ง
บ่นะว่าบาปได้
โอ้ยไปเด้อไปเด้อลูกหลานเฮ้ย
ของข่อยเด้อนี่ข่อยซื้อมาเอาอย่าง
อีตาพโลชิไลเซเด้อแล้วอ่ะ
อีหยัง
หน้าเท้าแล่นก่อน
เด้อจะลืมติ๊บเขาลืมไปตามติ๊บดอยเมื่อจ้าสลุน้องมอน
กระดงกระดง แล่นรถลงเลย
บ่เอาจากยิบเขาฮะ
โอ้
มันกินจะต้องมัน
กูจะมากินอยู่ดงมอนแล้ววะ
ไม่อู้ขัวอีก
ฮะ
ขัวอีกจะชิตั้นตัวอะไรมื้อเช้าบ่เนี่ย
ตั้งนั่นแหละ
โบตับกลางคืนเนี่ยนี่ขมเมาได้มาแล้วแบ่งให้กับพี่นางในเพื่อซ้ำนี่เดี๋ยวที่เมื่อเทให้เบิ่งอยู่เฮือนพุ่นแหละบัดนี้สิเมื่อก่อน ค่ำแล้วมื้อแล้วไป
เอออ่อนดีเนาะ
มาหอดเฮือดแล้วนั่นดิ เราสบายเพิ่นเทใส่กระโตกกิน
ชิมก่อน
ชิมก่อนบ่
อืม ชิมก่อนแล้วแบบ
อ้าว
โอ้หลายเนาะ
โอ้มันสูงสองชั้นนะค่ะเพราะว่ายานทุ่งมันขาด แบ่งคนละครึ่งกระเป๋าเพื่อเฮาปะเอาให้เฮาหลายกว่ากับจ้ะ
อืมเจ้าผู้บ่ได้เฮ็ดให้หลายเนาะ
โอ้ อืม โม กองเก็บเพลงคายเบิดนี้หวยได้หลายแสนเติบด้วยนี่
โอ้ยกำละเท้า
บอกว่ากำละซะบ่โทรหันซ้ำสาวพันบ่โทร
กำหนึ่งสิเช้าอันยังกำหนึ่งประมาณ30 40
เนาะ
20,000ซ้ำนี่แหละ
อ่อนๆ
อันนี้ งามเนาะ
มื้อเช้าให้แม่ออกมาให้พ่ออยู่หน้าพ่อละมา
เห็ดหวานกินก็สิเสียบ
มันอ่อนอย่างนี้บ่เฮ็ดร้านก็ได้เป็นลายของเขาไม่แก่เฮ็ดร้านกินอย่างแซ่บ
คอยทำประมาณเห็ดหวานกินเดี๋ยวนี้เสียบ
ขอก็มากินอย่างนึง
บ่ได้มากได้สอนหลานมันเดียว บ่ได้สู้เฮ็ด ได้ให้ซื่อๆเขาบ่เอาให้ บ่เอาคือ
ปากจะหลังเนี่ย เอองามปากเว้ย
อ่อนไปน้ำไข่เอาเลย
เฮ็ดตัวกันหน่อย
แม่เพิ่นได้เฮ็ดตัวกันหน่อยมากกันนะ ได้หลาย จะเฮ็ดจังไดดีมา
หัว
เราย่างหัวบ่
โอ้โห
มามาทุกคน กินข้าวเหมาอ่อนๆน้ำกันแซ่บๆ เฮ็ดใหม่ๆเลยได้สดๆร้อนๆแต่ว่าเพิ่นสิได้กินนี่เบิดมื้อเช้าค่ำ
กินเยอะกินเยอะ
เออ
น้ำกูกินน้ำ
เดี๋ยวสิได้กิน
ใครไม่รู้ไงแต่โบ๊ทไงบ่ได้กิน เพิ่นมันขึ้นร้านของเรา สบายหน่อยผมยุบใจยุบใจ นู่นน่ะ เราแหกครัว
กินดีๆมันเฮียไว้แล้ว
เต็มปากกินดีๆกินลูก กินดีๆ ไปบอกเนี่ยจนในเพิ่นรู้จักชื่อพ่อเพิ่นว่าสิเอิ้นเลยแล้ว ปกติเป็นเอิ้นแต่พ่อเพ็ง ไปเรื่อยๆนี่เหรอ
พอเพลงกันเจ็บปะติ
ไม่ได้มีกากเลย จำละเอียดครับ
เคยจำไหมกินเลยคนนี้
เปลี่ยนกันนั่นแหละดีไปดีบัดเนี่ย อยู่ไปกับอีนางอยู่เจ้ากับปักเจม
จะไป
เฮ้ยเต็มประตูเลย
จะไปย้ำหยุด
เต็ม แต่ว่าใจทั้งสีน้อยค่ะผู้ที่ส่งทั้งสีรวมกันหมดค่ะ
เป็นหมักเนาะ
นี่ให้ยังน้อย
มันเห็ดเขาเบางะได้เด้อแบบจริง
เฮ็ดชุดนั้น
ปานนั้นอันนั้นมันจะผัด นึ่งออกเลยเนาะ
ผสมผัด เฮ็ดชุดนั้นค่ะเครื่องทั้งสีใหญ่
เนี่ยมันเนียมมือ ไอ้มาพอที่ตืมซ้ำ มันจะหนีมือจ้ะครับ
อ่อนๆปากแตกบ่มี เหมาะจะปากเลย
ที่ตั้ง
ตาไม่ดีนะนี่
นับไม่ดีลูกนับไม่ดี
อ่อนไปซอย พากันกินแล้วนะพากันกินอิ่มแล้วก็จะห่อใส่ใบตองกล้วยไว้มัน ห่อใส่ใบตองกล้วยไว้ เอาใส่ซองห่อ ห่อแล้วแล้วก็สิมัดไว้นะบัดนี้ บ่ให้ลมเข้าถ้าลมเข้าแล้วมันสิแข็ง
ไม่เฮ็ดดู
แล้วเลย
เดี๋ยวฉันเต็มดู
ห่อไว้แล้วแล้วประมาณนี้นะ นี่ดิแล้วเลยนะ ก็สิเฮ็ดแต่สองได้ฮอดสามคันแม่นใบตองเพาะได้ฮอดสี่นี่ดิตัวนี้เหลือ เอาใส่ถุงโอเคนะ อาบน้ำอาบในก็แล้วเลยกินข้าวเหมาข้าวหยังก็แล้วแล้วนะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสิอ้อมก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะจะได้ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย